ใครทำข้อสอบเสร็จแล้วก็ลุกออกไปได้เลยนะครับ เริ่มทำข้อสอบได้ ทำเสร็จแล้วครับ อื้อหือกูยังไม่ทันเขียนชื่อ
เยลลี่ที่มึงชอบ แต่มึงก็ไม่แดกเลยเนี่ยนะ
มึงจะให้กูกินยังไงวะ มึงใส่เยลลี่เข้าไปในข้าวต้มอ่ะ
ทำไมวะ
มึงอย่าหัวเราะดิ มันไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ย
ก็มึงบอกมึงชอบเยลลี่อ่ะ
แต่เยลลี่ก็ไม่ได้กินได้กับทุกอย่างเปล่ามึง แล้ววันเนี้ย ในวันที่กูไม่เหลือใครเลยอ่ะ กูแค่ต้องการใครสักคนที่ไปซื้อเยลลี่ให้กู
กูก็ซื้อเยลลี่มาให้แล้วนี่ไง
แต่มึงใส่ในข้าวต้ม
มึงจะเอาน้ำปลาด้วยเหรอ
กูนะวันเอ็ก พวกมึงยังกระจอก พวกมึงบ่ต้องเสือก เดี๋ยวมึงถืกกูตบ
พี่จะเล่น carry เนี่ย
ต้องการแทง ต้องการแทง
กูจะ carry
ต้องการแทง
กูเล่นเป็นแต่ carry เนี่ยให้กูแทง
ต้องการแทง ของแทงอ่ะ
สูญสิ้นความสามารถบุคลากรโดยใช่เหตุ
พี่ทุยทีมต้องการแทง
ไอ้หน้าเหี้ย
คุณเป็นผู้ชายแท้ๆหรือคุณเป็นเกย์
ผมก็เป็นผู้ชายแท้ๆนี่แหละครับ
ชอบผู้ชายไหม ชอบไหม
ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบครับผม